ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆค่ะ เราได้ หนึ่งร้อย ชิ้นขึ้นเลยค่ะ แล้วก็รายรับก็จะเป็นประมาณ ห้าพัน กว่าบาท ค่าแฟรนไชส์ค่ะ ด้วยความที่มันราคาไม่ได้แพงมาก แล้วก็คืนทุนไปตั้งแต่เดือนแรกแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นพนักงานประจำค่ะ เป็นพนักงานออฟฟิศอยู่ตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นรายได้เสริมค่ะ อันนี้เป็นสาขาที่สองค่ะ สาขาแรกอยู่ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ชลบุรีอมตะนครนะคะ ส่วนสาขานี้เราก็ซื้อแพ็กเกจ B เหมือนกันค่ะ อยู่ที่เซ็นทรัลชลบุรีค่ะ คือจริงๆเราก็มองหาแฟรนไชส์ของทางวาฟเฟิลฮ่องกงอยู่นะคะ หลายๆเจ้า เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเป็นคนที่ชอบทานอะไรพวกนี้มากๆเลย ซึ่งเรามาเห็นเรารู้สึกว่าเออตัวมาสคอตมันก็น่ารักโลโก้มันก็น่ารักอะไรเงี้ยเลยลองติดต่อไปทางแอดมินดูค่ะ เขาก็ให้คำตอบที่ดีมากๆ แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ ลองมาชิมแล้วก็อร่อยก็เลยตัดสินใจซื้อค่ะ จริงๆ ตอนแรกก็กังวลมากๆเลยค่ะ เพราะว่าแบบไม่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องทำขนมหรืออะไรมาก่อนเลย แต่ว่าพอได้เข้าไปจอยในกลุ่ม Facebook อะค่ะ แล้วก็ได้ฝึกทำขนมเรียนจากตรงนั้นนะคะ ฝึกแค่วันเดียวเองค่ะ ก็ทำได้เลยไม่ยากค่ะ วันที่ขายได้มากที่สุดนะคะ เราได้ หนึ่งร้อย ชิ้นขึ้นเลยค่ะ แล้วก็รายรับก็จะเป็นประมาณ ห้าพัน กว่าบาทอะค่ะสำหรับในส่วนของค่าแฟรนไชส์ค่ะ ด้วยความที่มันราคาไม่ได้แพงมาก แล้วก็คืนทุนไปตั้งแต่เดือนแรกแล้วค่ะ ในส่วนของแป้งเรานะคะ มั่นใจได้เลยว่า product ของเราเนี่ยแป้งวาฟเฟิลหอม กรอบแล้วก็อร่อยมากๆ เราจะมีลูกค้าขาจรนะคะมาลองชิม แล้วพอเขาชิมเนี่ยเขาก็จะติดใจมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นเมนู signature ก็คือเป็นเมนูครีมสดอะค่ะ เป็นวาฟเฟิลร้อนๆ ทานคู่กับวิปครีมก็คือหอมมันอร่อยมากๆเลยค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ คือเนยค่อนข้างประทับใจตั้งแต่ตอนที่เลือกที่จะซื้อแฟรนไชส์นี้อยู่แล้ว เพราะว่าทางแอดมินเนี่ยก็ตอบไวมาก คือถามปุ๊บตอบปั๊บเลย แล้วเรามีปัญหาในเรื่องการตีแป้ง การตีครีมหรือทุกๆอย่างเนี่ยเราก็สามารถถามได้แล้วก็ปรึกษาได้ตลอดเลยค่ะ ก็รู้สึกตัดสินใจไม่ผิดเลยค่ะที่เลือกเพราะว่าราคาถูกลงทุนง่าย แล้วก็ทำวันเดียวก็ทำเป็นแล้วทำง่ายมาก แล้วก็มีอะไรก็คือเราสามารถปรึกษากับทางแฟรนไชส์ได้ตลอดเลยค่ะ